หนึ่งพักใหญ่แล้วเนี่ยที่มาติดลมอยู่ยังซี่นะครับอยู่กลางป่าอีกต่างหากนะครับบ่แม่นป่ากับบ่แม่นป่าธรรมดาป่าซ่าอีกต่างหากนะครับ เนี่ยมันเป็นจังซี่อีหลีอันนี้บ่บ่ได้ ว่า เจ้าที่หรือว่าอย่างแรงนะครับอันนี้อาจจะเป็นไอ สภาพรถมันบ่ดีหรือว่าถนนมันลื่นนะครับก็แองน้อยๆเองเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามันติดเพราะอีหยังนะครับ ถ้าถ้าไปมองนี่ก็สิมองที่ อีสานบ่เจ้าแล่นมือนั่นแหละครับแต่ว่าก็บ่ถือว่าบ่ได้ย่านปานใดนะครับก็มาได้นะครับเนี่ยก็ซ้ำนี่เองนะครับ ขับรถไปนี่สิบ่ขยับเลยบ่บ่ติงบ่หยังเลยนะครับแค่นี้เอง นี่ก็โทรให้ อีหล่าอีหล่าอยู่บ้านนะครับให้หาคนมาอยู่ซอยอยู่ <laughs> ผู้ใดสิมาอยู่ซอยกับมาอยู่ซอยข่อยเด้ <laughs> ข่อยอยู่กลางป่าเนี่ย <laughs> อาจสิถ้าขึ้นบ่ได้เขาก็ต้องสิ หาไอ้เอื้อนรถไถมาดึงเอาเนาะครับเนาะจังสิขึ้นเพราะว่าหมองนี่ก็ มันวังเวงอีหลีนะครับ จังสี่เลยสภาพจังสี่เลยแหละป่าซ่านะครับ ว่าขนลุกบ่ขนลุกแต่ว่าย่านบ่ <laughs> บ่บ่บ่ใครย่านนะครับเพราะว่าอีสานบ่เจ้าเป็นคนบ่บ่บ่ใครย่านปานใดนะครับ <laughs> ถ้าบ่เหลือเหลืออีหลีนี่สิบ่บ่บ่ย่าน <laughs> คันคนขวดอ้อดี <laughs> อยู่บ่ได้นะครับ <laughs> มาเด้อผู้ใดสิซอยข่อยอ่ะ <laughs> นี่ร้องหลายรอบแล้วนะครับ จนจนต้องจอดลงแล้วก็โทรให้อีหล่าหาคนมาซอยนะครับร้องมันสิบ่ขยับเลย รถเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวสิร้องให้เบิ้งไหมถ้าบ่เสือนะครับเดี๋ยวร้องให้เบิ้งไหม <laughs> เดี๋ยวสิขึ้นไปร้อง <laughs> เดี๋ยวลองเบิ้งนะครับลองเบิ้ง เขาสิถอยลองถอยก่อนนะครับว่ามันได้บ่ โยกก็ยกโยกบ่ได้เลย เดี๋ยวเดินหน้านะครับเดินหน้า บ่ได้ครับ วิ่งสี่เลย เมื่อย <laughs> ผู้ใดสิข้างปลาสาน้ำข่อยมาแม่ว่าผู้ใดบ่ญาติผู้ใดว่าโอ้เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี้บ่มีอย่างมามา <laughs> มากับข่อยเนี่ย <laughs> อย่างนี้แหละชีวิตนะครับก็เข้าป่าเข้าดงเข้าดอยไปทั่วทีปนะครับ ก็ เขา แต่ความจริง เขาไม่ได้ลบหลู่อหย่างเลยนะครับมื้อนี้นะครับเกี่ยวกับสถานที่เขาไม่ได้ พาดพิงไม่ได้อหย่างเลยนะครับ เพียงแค่เขามากับเขาป้าดีๆนี่แหละก็ยกมือไหว้อยู่นะครับก็มาขอทำคลิปสมุนไพรแน่เพิ่นก็บ่บ่เห็นว่าอหย่างนะแต่ว่าออกมานี่เจอปัญหาใหญ่เลยบัดนี้เนี่ย <laughs> ก็สิรอพักนึงพู้นแหละเพราะว่าซัวอีหล่าสิมาซัวสิหาคนได้ <laughs> อยู่ป่าซ่าพับพาชัยเด้อผู้ใดสิมาเป็นหมู่ก็ มา รู้ซึ่งกันละมื้อเนี่ย <laughs> เดี๋ยวสิ สิเว้า ไอ้ นี่นะครับ ตอนคลิปที่อีสานบ่เจ้าแลนก็สิอยู่ในป่าลึกเข้าไปอีกนะ ลึกเข้าไปอีกนะครับ ลึกเข้าไปด้านนู้น ก็สิที่ไปพ่อ อย่างฝังอยู่คล้ายๆที่ เอฟ ซี เมนมาบอกว่าเป็น ไอ้ที่ฝังผีตายโหง หรือว่าที่ ตายผิดปกตินะครับคือคือต้องฝังแบบยืนถ้าบ่ยืนก็ฝังแบบนั่งนะครับก็สิอยู่ในพุ่นเลย แต่ว่าอีสานบ่เจ้าบ่ได้เฉียดไปด้านนู้นนะครับสิสิเฉียดมาด้านด้านเฉียดเฉียดซื่อๆนะครับเขาบ่ได้เข้าไปบ่ได้ยุ่งเกี่ยวอหย่างเพิ่นเลย <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็ยังเฮ็ดอีสานบ่เจ้าอย่างซี่ล่ะ <laughs> ขออภัยเด้อถ้าลูกเต้าลูกหลานผิดพลาดผิดพลาดอีหยังก็ขออภัยหลายๆนะครับ เจ้าที่นะครับก็ <laughs> บ่ได้ลบหลู่หรอกนะครับก็ เฮามาก็ทำงานทำนั่นปกตินะครับก็ บ่ได้บ่ได้ไปผิดใจผู้ใดนะ <laughs> นะครับเนาะ ผู้ใดสิมาซอยอ่ะบัดนี้เนี่ย ยกมือขึ้นรถ <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆพันกว่าไอ้ คนเบิ่งนะครับตอนนี้นะครับ ก็เมื่อยนะครับ ไผว่าเฮ็ดคลิปบ่เมื่อยอ่ะมา <laughs> เมื่อยนะครับมันมันมันเมื่อยคือกัน <laughs> สัวสิแล่นหาสัวสินั่น นี่อยู่ห่างจากบ้านที่อีสานบ่เจ้าอยู่ประมาณ ยี่สิบกว่ากิโลนะครับ เนี่ยมันมัน น่าสิเป็นล้อนี่นะครับล้อนี่ ถ้าอยู่ซื่อๆก็น่าน่าสิขึ้นนะครับถ้า บ่ บ่มีสิ่งเล่นลับ <laughs> อยู่ซื่อๆก็อาจสิขึ้นแต่ว่าเขาขับไปซื่อๆเนี่ยมันบ่บ่ไปมันบ่ขยับนะครับ ก็น่าสิเป็น เท่านี้นะครับ ดินก็บ่ได้ลึกบ่ได้หยังนะ ผู้ใดมีประสบการณ์ก็ แนะนำมาเนี่ยว่า ลักษณะนี่ทำจังไดนะครับ โอ้ เหยียบน้ำ <laughs> แม่งแบตก็สิเบิดบ่บัดนี้เนี่ย <laughs> มึงจือบ่บัดนี้เนี่ย <laughs> ก็สิมอง มอง อีหล่านะ เขาสิมาฮับเออเขาสิมาซอยนะครับก็สิมองรถนี่อันนี้ บ่ใครมีคนเข้านะครับป่านี่บ่ใครมีคนเข้าหรอก น <laughs> อกจากอีสานบ่เจ้านี่บ้าอยู่ผู้เดียวมั้ง <laughs> เสียงอย่าง มีแต่เสียงกบเสียงเขียดแอะแอะแอะอยู่นี่ <laughs> เสียงจักจั่นนี่นั่น <laughs> โอ้ ฝนมันตกไหมดินอาจที่อาจที่ แหลวแหลวอยู่นะครับก็ อาจสิบ่แน่นเป็น เราดับดับเครื่องรถล้ออีหล่าก่อนนะครับเนาะ วังเวงบ่จะว่า <laughs> ปกติก็สิประมาณ หกโมงกว่านะครับถ้าอีสานบ่เจ้ามาจังซี่เราก็สิ มาประมาณจากสิบโมงเก้าโมงสิบโมงสิก็ตอนกลับก็สิประมาณเกือบหกโมงแลงนะครับมาอยู่จังซี่แหละก็แก๊กก็แก๊กอยู่จังซี่แหละ <laughs> จากว่าเฮ็ดหยังก็บ่รู้ละ ข่อยมักจังซี่ <laughs> มันเป็น ความชอบส่วนโตนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ คือยัง คือเจ้าที่คือยังเฮ็ดกันแฮงแท้ซั่นเด้ <laughs> คือคือบ่ได้หยังคือ <laughs> ขอ ขออยู่ขอว่ามาทำนี่เด้อเด้อก็ยกมือไหว้อยู่นะก็ <laughs> คือมาเฮ็ดกันจังซี่เด้อ <laughs> บ่ได้ว่าเพิ่นหรอกครับนะบ่ สิ่งที่เฮามองบ่เห็นก็ บ่บ่ได้ลบหลู่นะครับก็ ปกติ บางทีก็ขนลุกนะเข้าไปเนี่ยขนลุกสู้เลยแหละ หลังจากตั้งแต่ เอฟ ซี เมียนมาบอกว่า <laughs> ไอ้ที่ฝังคนตายผิดปกติ ถ้าไม่ฝังนั่งก็ฝังยืนจังเสียเอออันนั้นน่ะ ขนลุกมาตลอดเลยนะครับไอ้ที่เป็นเป็นเป็นท่อเป็นท่อนะครับแล้วก็สิมีฝังลงดิน นะ <laughs> อีสานว่าเจ้าปกติก็ย่างผ่านย่างนั่นอยู่ตลอดนะครับ <laughs> พอมันบอกว่า <laughs> ที่คนตายผิดปกติว่า <laughs> ก็ เอ่อก็มาอยู่แต่ว่าเลี่ยงห่างๆเนี่ยเขาบ่ไปใกล้ <laughs> ก็คือเขาบ่อยากไปรบกวนหรือว่าลบหลู่นะครับ ห่วยถ้าบ่มีคนมาซอยก็สินอนอยู่นี่เด้มื้อนี่ <laughs> นอนมันอยู่ป่าช้าคนเดียวหรอว่า เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งด้านนู่นนะครับ <laughs> โมโห โมโหหิวน้ำ <laughs> น้ำเบิดพอดี น้ำมาสองขวดใหญ่นะครับกับเบิดเลย โอ้โหผุนผุนผุนมาแล้ว <laughs> บ่บ่ขาดคำไว้อีหลา พูดล่ะ เห็นแวบแวบพูดล่ะ แม่นบ่ พูน คนมาซอยโอ้ยดีใจแล้ว <laughs> ดีใจดีใจ เดี๋ยวเสียว อ๋อคือจอดอยู่พุ่นวะคือจอดไกลเถอะวะ <laughs> ย่านผีหลอกบ่วะ มาเลยมาเลย แม่งเบบักเบดก็มาบัดที่เนี่ย <laughs> เอา มา มาอยู่ซอยกันบัดที่เนี่ย
แล้วขับเบิ้ลไปกี่ครั้งเนี่ยไม่ใช่มันจมลึกไปแล้วเหรอ ลึกไปแล้ว
ไม่ลึกหรอกดันได้ ถอดรองเท้าแล้วก็ เราขึ้นไปขับเราจะ ยู่ เสายานแล้วครับเสายานแล้วเสายานผีแล้วมีมูมาแล้ว
ที่เกี่ยวอยู่ตรงไหนเนี่ยรถอ่ะ
ฮะ
เกี่ยวรถอ่ะ
เกี่ยวก็อยู่ด้านหน้าแหละ
เบสเบสยังไปถอดทะเบียนเบส
เอาเชือกดึงเหรอ
โซ่เอาโซ่
โซ่เหรอ
นี่อยู่หลังเลยเนี่ย
เดี๋ยวสิเอารถคันนั่นมาดึงนะครับ ถ้าลองอยู่เบื้องก่อนบ่หรือหรือโซ่เกี่ยวเลย เอาเอาโซ่เลยเหรอ
ติดเหมือนกันมาไม่ได้
เหรอ คันนู่นกับมาบ่ได้ <laughs> เอาเฮ้ยติดเอา
ไม่ใช่มันมาจากทางนู้นเหรอ
เออ
เอาแรงคนก่อนปะ
เอาเอาแรงคนก่อนกัน
เอาแบทมา สองเท้าเลยใช่ไหม
เอามึงลงกี่โคนมึงถอดปะล่ะ เออ <laughs> คู่หูได้เนี่ยบ่แม่นผู้ใดได้คู่หูได้บักเบียดได้ดิ
ไลฟ์สดเหรอ
อืม
ใครขับอ่ะ
ก็เราหน่อยครับ ถอดรองเท้ามันขี้โคลน
หาเรื่องมากเลยเนาะไอ้วันฝนตกแดดออกไม่ดูเทวดาฟ้าดินเลย
อ้าวไม่เห็นมีเพจเทวดามาดูเลย <laughs> มามา เอากุญแจ สิขึ้นบ่ซื้อสิขึ้นบ่ขึ้นเป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> รถติดติดรถรถติดอยู่ในป่าซ่าเอาเอา เดี๋ยว เอาหนึ่งสองสาม อย่าอย่าอย่าไปหักล้อดิมันให้หักให้ตรงดิ เอาล้อตรงดิ
ตรง เออเออจบ
เฮ้บ เฮ้บ นี่
เร่งเลยเร่งเลย
เร่งเลยเต็มที่ เต็มที่
รอจอน
หาอะไรมาหนุนไหมหาหาหากิ่งไม้มา
มันนี่เรียนใหญ่
ฮะ หากิ่งไม้มาหนุนทีละนิดละนิดอ่ะ
จ้านู่นนู่นอันใหญ่นู่นน่ะ
ฮะ
นู่นนู่นนู่น
ฮะ ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ใส่ใส่ล้อหน้า
ล้อหน้าเหรอ
ไม่แต่ว่ามันสูงนะ
ล่างนารุย ทีล่างนารุย
ป้าถอดกางเกงไปป้าถอดกางเกงยีนออกไป
เดี๋ยวล่างนารุยแล้วเอ็นเลยเนี่ย
มันจะดีดว่าล่ะ
เอ็นเอ็น
จะใส่ทำไมจะใส่ข้างหน้าถูกแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องหรอก ช่วยช่วยยกยกอันนี้หน่อยยกตูดนี้ ดันดัน
ยกถูกได้ไงพ่อ
เวลามันรู้จะมันขึ้นไม่ได้หรอก เอาออกไหม
ค้างเลย
หาก้อนหิน เอาลองอีกทีดิกันนะ ว่ามันจะนั่นไหมยกยกมันไม่ไหวหรอกพ่อ
เอาหนึ่ง
เอออีกที
เอา เอาเอ้ย ไม่เพื่อนเอ้ย
อีก
มันนั่นมันจะ เอาเอ้ย เอ้ย ไปจะขึ้นแล้วเมื่อกี้นก
เออมันจะขึ้นแล้วมันจะอย่าถอยดิอย่าเบรกไว้ จะเอานี่หนุน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเอานี่หนุน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาเสียมมาที่นู้นมาที่ใต้นู้น ที่ที่ที่ใจใจ เดี๋ยวเสียมมาตัวนี้ใจเนี่ย เดี๋ยวเอ็นแล้วลองดูดูมือ เดี๋ยวเดี๋ยว ถอยถอย เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เดี๋ยวเราแล้วก็น้ำ ไปหน้า ต้องถอยหลังถอยหลังแล้วก็ลากมาเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ตั้งเกียร์ยกเลยถอยหลังถอยหลังเดี๋ยว จะถอยหลังถอย
เดี๋ยวมันก็ดีดทีนึง
ดีดีเหมือนกัน
ถอยทำไม
ดีไหม
เอาออกไปไกลเผื่อรถมันพุ่ง
ขึ้นเนาะ
เผื่อหักล้อหัก
ค่อยโรยค่อยโรยเหยียบเลย
ถอยปะ
เอายัง
ถอยถอยแล้วปะ
พอแล้วมันจะลึก
ถอยหลังก่อนลงนะลงนะ
ถอยหลังก่อนถอยหลัง
ลงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ถอยนะ
เดี๋ยวก่อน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  ตอนนี้พุ่งเยอะก่อน
ถอย
เอาถอยเอาถอย ถอย ถอย พอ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 
เดี๋ยวเบิ้งเอากำลังใจมาให้กันเด้อ <laughs> ต่อต่อ เดี๋ยวมา
เข้าใจจะโม้ดันเลย
เอาหนึ่งสองสาม
ไปเลยไปเลย
ถ้าถอยหลังก็จะข้ามไปมันสนุกตั้งนานแล้ว
มันถอยไม่ได้ตอนกูนั่นถอยไม่ได้เลยถอยแกขยับหน้าก็ไม่ได้ถอย
ที่ฟรีเมื่อกี้มันโดนไหน
โอ้ไปทะลุไม่ต้องไปแล้วบิม
อะไรไปทำไมทางนั้น
ทางเดินไม่เดินอ่ะ
<laughs> ก็ขอบคุณทุกทุกกำลังใจเนาะครับเนาะ <laughs> เหงื่อแตก โอ้ เกือบได้นอนเฝ้าผาไอ้ป้าซ่า เบิงเบิงทางข้างหน้าสิไปได้อีกบ่บัดที่เนี่ย ฮะ เบิงทางด้านหน้าสิไปได้อีกบ่เด้อ
เลยเนาะ
ป้าออกสิ
ไปตรงก่อน
เอาค่อยๆหักทีละหน่อย เอาให้ตรงพุ่งไปเลยแล้วก็เลี้ยวขวา
ไปตรงก่อนไปตรงก่อน
เลย
ตรงเลย มึงจะไปหักล้อทำไมเล่า โอ้ยเนาะ ไปหักล้อมันก็จมอีกคนตัวนี่ไหม เป็นแองอีกแล้วกู <laughs> โอ้ย
เอา
ปวดหัวตึ๊บ <laughs> ฮะ สู้กันต่ออีกเดี๋ยวใจเย็น
เหมือนเดิม นิดนึง
พอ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  ตรงๆเลยเอา
เอาหนึ่งสองสาม
เอา ไม่ได้
เลย
พอพอพอ
นี่ดิน
คักบ่บ่ที่เนี่ย <laughs> ก็รสชาติของชีวิตเนาะครับเนาะ อย่างซี่แหละ บ่มักอยู่ซื่อๆก็ต้องจังซี่นะครับ <laughs> มันก็ต้องมีปัญหาให้แก้บ้าง ธรรมดานะครับ
เพื่อนอยู่ระเบิด
รถขึ้นได้แล้วเถียงกันเสยฮะ <laughs> มันขึ้นได้แล้วเด้เนาะ <laughs> เขาแก้ปัญหาได้เรียบเรียบร้อยก็ถือว่าเรียบร้อย <laughs> ถือว่าบ่มีปัญหาแล้ว <laughs> เนาะครับเนาะ เหงื่อแตกว่าเนื้อ
เบนนู่น
กระเป๋าเลอะหมดเลย เบนเอากระเป๋าป้ามาใส่โคน
ก็ขอขอบคุณทุกทุกกำลังใจนะครับที่ คอยติดตามอีสานเจ้า รถติดในป่าสามาตลอดนะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ คอยเบิงคอยเบิงคอยแย้งกันอยู่ตลอดเนาะครับเนาะอันนี้อีสานพระเจ้าก็ เนาะ <laughs> กูนึกว่าผีหลอกเว้ย <laughs> กูเลยตกใจเว้ย <laughs> ปกติจิไก่จังซี่แหละอีสานพระเจ้าก็มาจังซี่ผู้เดียวนะครับก็บ่บ่ใครมีหยังนะครับถ้ามีปัญหาจังซี่ก็เออเอิ้นมันมามันก็มาอยู่ <laughs> เอาคลิปไลฟ์สดตอนมื้อนี้ก็ขอลงไลฟ์สดนะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณครับ